เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu อีกเช่นเคย ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Eternal Road Expert เก้า นะ แบบ Development แล้วก็ไม่ตายนะครับ โอเค เราไปดูทีมของผมกันเลยนะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผม tie-in part ที่ใส่กับ skill ที่อัพให้นะ แล้วก็นักบินผมจะบอกแล้วกันว่าใครใช้แทนใครได้อ่ะพระประทอดนะครับ นักบินที่ใช้แทนได้ก็คือตัวที่ melee สูงๆนะ ตัวไหนก็ได้จะเป็นป้าชีโกะจะเป็นอ่ามาสเตอร์ก็ได้นะมาสเตอร์ก็ได้นะมาสเตอร์อ่ามาสเตอร์เอเชียนะหรือใครก็ได้ที่ค่า melee สูงๆ จะเป็น เอส เอส อาร์ ก็ได้นะ ก็ปรับเอาหน้างานละกันครับ แล้วก็ Rubik ยู อาร์ ตัวนี้ก็คือใช้นักบินคนไหนก็ได้ที่มี buff โล่ละกัน จากนั้นก็กูเชียนนะครับกูเชียน นักบินก็ได้ใครก็ได้ครับที่มี buff เพิ่ม damage เอามาใส่แทนอามูโร่ละกันครับแล้วก็ปรับหน้างานนิดหน่อยครับไนท์นะครับ แล้วก็ไนซิอองสองตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรนะ <laughs> นักบิน fix อยู่แล้วนะครับอ่ะทีมนี้ก็ตามนี้เลยนะครับอ่ะฟอเตอร์นี่มีทุกคนอยู่แล้ว ส่วนอามูโร่นะครับอามูโร่ใช้ใครแทนก็ได้ที่มีค่า range สูงๆ และมี buff เพิ่ม damage นะครับ ขอแค่มี buff เพิ่ม damage พอนะ เอ็ม พี ไม่จำเป็นนะครับ จะใช้โกรากิก็ได้นะครับ แล้วปรับหน้างานเอา แล้วก็ไซโคซาคุนะครับ ไม่จำเป็นต้องปลดก็ได้ ใส่นักบินที่มี buff เดินมานะ buff เดินมา แต่ว่าผมแนะนำให้ปลดนะ มันจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เอาไว้ใช้ทำคอนเทนต์อื่นๆได้ด้วย พี วี พี ที่จะถึงก็ได้ใช้นะครับ ได้ใช้อยู่มั้ง ไม่รู้ครับ <laughs> อ่าแล้วก็ลูบิชตอนครับตัวนี้ใส่เจลักซ์มา แล้วก็แคสฟาวตัวนี้ใส่ใครก็ได้ที่มี buff เพิ่ม damage แต่ปัญหาก็คือ อี เอ็น มันจะไม่พอนะ ก็ลองปรับหน้างานเอาดูแล้วกันครับ โอเค เราไปลุยกันเลยครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับ ให้เราเดินอ่าบาบาทอสครับ buff damage นะ เดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับบาบาทอสนะ standby ครับจากนั้นในครับอ่า buff เอ็ม พี ครับ เดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับ แล้วก็ standby ครับอ่าลูบิช ยู อาร์ ครับ มาที่ตำแหน่งตรงนี้นะ แล้วก็ standby ครับไนท์ซีอองครับ ถอยสุดเลยครับ standby นะกูเชียนเหมือนกันครับ buff damage นะครับ มาที่ตำแหน่งตรงนี้แล้วก็ standby ครับ วิ่งนะครับ buff damage ทิ้งไว้ครับ แล้วก็ยิงไปที่นี่เลยก็ได้ครับไนท์ซาซาบิยิงไปเลยครับ ยิงแปะเพิ่ม beam นะครับอ่ะจากนั้นลูบิชครับ buff เอ็ม พี นะ
私は不要な戦 いを望みません。
buff เอ็ม พี นะครับ เดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับ แปะลด defense ไปที่ไนเกลกูตัวบนนะ ปิดช่วยของวิงนะครับ
よしてください。
แล้วก็มาที่เอ่อไซโคซาคุครับ มาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับ แล้วก็ยิงไปที่ไนเกลกูครับอ่าจากนั้นแคสวาลครับ buff save อี เอ็น นะ ใครใช้ชูเลต้าเหมือนผม save อี เอ็น ละกัน มาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับ แล้วก็ยิงไปที่นี่ครับ สังเกตนะเขาจะ defense แล้วก็จิ้มท่าเลือกเลือกท่าดีๆครับนี่ครับอืมเอาให้มันเหลือปิ่มๆนะ มันก็จะยิงตายพอดีนะครับ จากนั้นนะครับอ่าแอเรียลครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะแล้วก็ยิงไปที่ ไนเกียวกุ๊กนะแล้วก็เปลี่ยนท่าแคสวาวนะครับมันก็จะพอดีนะใคร damage ขาดขาดเนี่ยก็ลอง buff damage ตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้นะสำหรับแอเรียลรีบิวนะ ตีไปเลยครับ จากนั้นนะครับเดินเข้ามาช่องหนึ่ง buff damage นะครับแอเรียลรีบิวนะ ตีไปที่นี่ครับ ไนท์ซาซาบิครับใช้ช่วยของแคสวาวด้วยนะใช้ไปเลยครับ จากนั้นนะก็เอาไนท์ซาซาบิยิงไปเลยครับ เอ้ยไม่ใช่เอาแคสวาวยิงไนท์ซาซาบิครับไม่ใช่เอาไนท์ซาซาบิยิงไปเลยครับอ่ะ เรียบร้อยครับหมด turn เราแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเดินเข้ามาไม่ได้ครับอ่าไนท์ซีอองก็จะเข้ามา ตรงนี้เนี่ย ถ้าใครตีท่านี้ไม่ได้ให้ตีท่านี้แทนครับตีท่านี้แทนไปเลยนะครับก็ใช้ช่วยปกติโดดปกตินะครับ อ่าทีนี้เข้ามาครับให้เราเปลี่ยนท่านะให้เราค่อยๆเปลี่ยนท่านะครับเอาท่าที่เขาเหลือปิ่มๆนะที่สุดนะครับ อ่า จากนั้นเริ่ม turn ด้วยการเดินแคสวาวครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะอ่า buff ผมจะ buff อี เอ็น แล้วกันอ่าแล้วก็ตีไปที่นี่ครับไนท์ซาซาบิครับ ตามด้วย Area Review นะครับเดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับยิงไปที่ไนท์ซาซาบิไนท์ซีอองครับนี่มันก็จะตายหรือปิ่มๆอ่ะพอเราแปะ debuff ไปครบมันก็จะตายพอดีนะครับหรือจะอยากแปะ beam ก็ได้นะนี่แปะเป็น beam ก็ได้ครับนี่เลือกได้ครับวิงจะเอาท่าไหนครับ ก็ยิงไปเลยครับ จากนั้นนะให้เราเอาวิงครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะ buff เพิ่ม damage ไปเลยนะครับ ยิงไปที่นี่ครับไนท์แกงนะ อ๋อยังไม่ต้องครับยังไม่ต้องครับลืมครับอ่ะเอาไซโคซาคุก่อนครับเพราะว่ามันมีโล่โดดมากันนะยิงไปทีหนึ่งครับ ปลดโล่ก่อนนะครับปลดโล่ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เอาวิงนะครับเดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงไปที่ไนท์แกงนะ ยิงไปเลยครับ อ่ะแปะใส่ก่อนนะครับ ตามด้วย Aerial Rebuild นะครับเดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะแล้วก็ยิงไปที่ไนท์แก๊งเช่นกันครับ ก็ปิดช่วยให้หมดนะ จังหวะนี้ buff damage ทิ้งไว้ก็ได้นะครับผมก็จะยิงไปเลยครับที่ไนท์แก๊งนะหนึ่งทีนะครับ จากนั้นเอาบาบาทอสนะครับเดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะแล้วก็ตีไปเลยครับ แล้วก็ใช้ช่วยของไซโคซาคุนะครับมันก็จะตายพอดีครับ จากนั้นนะใครไม่ตายก็ลอง buff ดามง damage เล่นดูเอาละกันครับจากนั้นนะให้เราเอาเอ่อ ลูบิชนะครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะตีลด defense ไปที่อ่าไนท์แก๊งนะตีไปเลยครับ
よしてください。
ตามด้วยกูเชียนครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับ buff damage ทิ้งไว้ก็ได้ครับอ่าแล้วเราก็ตีไปที่ไนท์แก๊งอีกรอบนะครับตีไปเลยครับปิดช่วยด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเอาแคสวาลครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับยิงไปเลยครับอ่าเราก็ดูว่าไม่ต้องใช้ช่วยของใครบ้างครับก็เก็บไว้กันถ้าไม่ต้องใช้ช่วยเลยได้ไหมอ่าได้ครับก็ลองตีไปเลยครับ ถ้ามันเหลือปิ่มๆนะ อืมจากนั้นเอาบาบาทอสปิดงานครับอ่าต้องใช้ช่วยของใครไหมไม่ต้องครับก็ตีไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้นเอาไนท์ซีอองครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะ standby ครับไนท์กันดั้มครับอ่ะเด้งเลือดก่อนครับเด้งเลือด กดเด้งเลือดแล้วเลือกที่ไนท์ซีอองนะครับเดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ standby ลูบิชนะครับเดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับแล้วก็ buff โล่นะครับ แล้วก็ standby ครับผม อ่ะ ทีนี้อ่ะ สตาร์กันดั้มก็จะขึ้นมาตีก่อนเราเลือกท่าดีๆนะครับ control เลือดเขาอย่าให้มากกว่าครึ่งหลอดอย่าให้น้อยกว่าครึ่งหลอดครับไม่งั้นเขาจะตีแรงมากครับนี่ประมาณนี้แล้วก็ตีไปเลยครับ อ่าไม่ถึงครึ่งหลอดนะเราตีไปได้เลยนะครับ อ่าหรือเราจะปิด แคสวาลก็ได้ครับเดี๋ยวแคสวาล อี เอ็น ไม่พอใช้ช่วยของ อ่าไอ้นี่แทนละกันใช้ช่วยของไซโคซาคุแทนละกันเนี่ยเราแปะอะไรได้เพิ่มบ้างเราก็ลองดูนะครับถ้าอย่างนี้ผมกลัว damage มันเกินนะครับอ่าผมจะไม่ใช้ตัวนี้ละกัน ใช้แค่ wing นะครับแล้วก็ตีไปเลยครับ อ่ะทีนี้เขาจะขึ้นมาตี wing ครับก็ปิดช่วยนะปล่อย wing เจ็บไปครับ นี่ปล่อยเจ็บเหมือนกันนะปาปาทอสโดนตีปล่อยเจ็บเหมือนกันนะครับ อ่ะ แอเรียลนะครับต้องกันนะครับไม่กันตายนะครับนี่ กันไปเลยครับแล้วก็ยิงไปนัดหนึ่งครับ อ่าจากนั้นตัวนี้ขึ้นมาตีแคสวาตัวนี้จะฆ่าเลยก็ได้นะครับ ฆ่าเลยก็ได้ครับฆ่าเลยแล้วกันครับอ่าท่าไหนตายอ่ะท่านี้ครับฆ่าเลยแล้วกันครับ อ่าเรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับให้เราเอา Aerial Debut นะครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับยิงไปที่ Warrior Doom นะ อ่าตัวที่โดดมากันคือตัวนู้นนะครับอ่าถ้างั้นเอาอย่างนี้ก่อนครับเอาไซโคซาคูครับ buff เดินนะครับเดินเดินลงมาครับแล้วก็ตีท่านี้ไปครับ ตีไปเลยครับ แล้วก็ปิดช่วยให้หมดด้วยนะปิดช่วยให้หมดด้วยครับ ก็ตีไปเลยครับ จากนั้นนะครับลองเอา Aerial Debut เข้ามาตีอีกทีหนึ่งครับว่าว่าตายหรือยังครับอ่าตายแล้วนะครับ นะตัวนี้ตายแล้วนะ ก็ตีไปเลยครับหนึ่งทีครับ จากนั้นนะครับให้เอาได้รีวิวลงมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับตีไปที่ Warrior Doom ครับ ทีหนึ่งนะปิดช่วยนะครับปิดช่วยนะ ปิดช่วยด้วยนะครับ จากนั้นเอาวิงนะครับลงมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับตีไปที่อ่า Warrior Doom อีกตัวครับตีไปเลยครับ
怖いんだね。
อ่ะ จากนั้นนะครับ ให้เราเอาไนซีอองครับมาตีเช็ค damage ตัวนี้นะ Warrior Doom นะครับอ่ะตีดูครับตายไหมอ่ะได้อยู่ครับ เราใช้ช่วยของไซโคซาคุไปรอบนึงครับ อ่ะเรียบร้อยครับ จากนั้นก็เอาไนซีอองเข้ามาตีซาตานครับตีได้ไหมท่าไหนท่าไหนก็เกินครึ่งหลอดนะเพราะฉะนั้นเราต้อง standby นะท่าไหนก็ตีไม่ได้นะครับ ตีไปมันก็เกินครึ่งหลอดครับ standby ดีกว่าครับ อืม อ่าวิ่งครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะ standby ครับอ่าลูบิชครับ บัฟโลครับ มาที่ตำแหน่งตรงนี้ standby ครับไนครับเด้งเลือดครับ <coughs> ลงมาที่ตำแหน่งตรงนี้ standby เช่นกันครับ อ่า บาบาทอสครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับ standby ครับ อ่ะ ลูบิชครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับแล้วก็ standby ครับอ่ะ จากนั้นตามด้วยอ่ากูเชียนครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับ buff damage นะครับ แล้วก็ standby ครับอ่ะแคสวาวครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับแล้วก็ อ่ะผมจะ buff ซี บี เอ็น อีกรอบแล้วกัน buff ได้ไหมไม่ buff แล้วกันเก็บไว้ก่อนครับ อ่ะ นี่ครับซาตานพยายามอย่าให้ซาตานตายนะครับเดี๋ยวมันเกิดเลยนะครับเดี๋ยวพวกมอนมันเกิดเลยแล้วเราจะเล่นลำบากนะครับ อ่ะ ก็แปะไปให้มันครบๆครับ ก็จะใช้ช่วยของไอ้นี่ก็ได้ครับแคสวาวครับปิด beam บาซูก้าไปครับ อ่ะใช้ช่วยของแคสวาวไปหนึ่งท่านะมันจะเหลือปิ่มๆพอดีนะครับ อืม อ่านี่ครับ แปะ ประมาณนี้แล้วกันครับ หรือใช้ช่วยตัวไหนมันใช้ช่วยแล้วมันยิงแรงกว่ากันครับเราก็ลอง test ดูครับอ่ะ ใช้ ของแคสวาวดีกว่าไหมอ่ะเราค่อยๆดูครับให้มันเหลือปิ่มๆที่สุดนะครับนี่เราค่อยๆเช็คนะอ่ะแคสวาวเลยครับตีแรงที่สุดแล้วนะ แล้วก็นี่ครับลูบิชตัวนี้ไม่ต้องแปะ ใช้ของไซโคซาคุเห็นไหมประมาณนี้นะให้มันเหลือประมาณนี้นะครับ อืม ให้มันเหลือประมาณนี้นะครับอ่ะมันเหลือประมาณนี้นะครับไม่ตายหรอกครับเพราะว่าสองตัวนี้ไม่ได้ยิงก่อนนะครับ อ่ะมันก็จะเหลือปิ่มๆแล้วนะ อ่ะทีนี้พอเริ่ม turn สี่นะครับให้เด้งเลือดแคสวาวนะอ่าแคสวาวเด้งเลือดนะครับเด้งเลือดนะครับ อ่ะจากนั้นเอาไซโคซาคุครับลงมาช่องหนึ่งตีไปที่ซาตานนะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับ เอาลูบิชนะครับ มาที่ตำแหน่งตรงนี้นะ แล้วก็ตีไปที่ไนท์กรุ๊ปตัวนี้นะครับ ตีไปเลยนะครับ ตีไปเลยนะ อืม ใช้วิ่งไม่ต้องใช้ช่วยนะครับ ไม่ต้องใช้ช่วยของใครเลยนะ ตีไปเลยครับ
させません。
จากนั้นนะครับ ให้เราเอา นี่ครับ อ่า ลูบิช ยู อาร์ ครับ ตัวนี้ครับ buff Frost Guard นะ มาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับ แล้วก็ตีไปที่ในกรุ๊ปตัวนี้นะ ก็ใช้ช่วยแค่ของวิงนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิด นี่ครับ buff damage ของวิงด้วยนะ อืม แล้วก็ยิงไปเลยครับ จากนั้นวิงครับ ก็สาด map ครับ ระบำไปหนึ่งรอบครับ ไซโคซาคุครับ อ่า ตรงนี้ครับ สาด map ลงมาครับ อ่า สาดไปเลยนะครับ จากนั้นนะ ให้เราเอา นี่ครับ แอเรียลครับ ตีตัวนี้นะครับ ตีตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็ buff damage นะครับ buff damage นะ แล้วก็ยิงไปที่ตัวล่างอีกรอบหนึ่ง ให้มันเหลือปิ่มๆที่สุดนะครับ ไม่ต้องใช้ช่วยของตัวใดๆทั้งสิ้นนะ ให้มันเหลือปิ่มๆทั้งสุดที่สุดนะครับ เพราะว่าลูบิชเรายังเดินลงมาไม่ได้นะครับ ไอ้ไม่ใช่กูเชียนนะครับ ตัวแปะ physical นะ จากนั้นเอากูเชียนลงมาครับ ให้อยู่ในระยะแปะถึง นี่ด้วยครับ Monster Black Dragon นะ ก็ตีไปที่นี่ครับ Warrior Gun Cannon ครับ ก็จะตายพอดีนะ อ่ะ จากนั้นนะครับ ให้เราเอาไนซิอองครับ buff หลบนะครับ แล้วก็ buff critical นะ จากนั้นก็เข้ามาตีเลยครับ แล้วก็แปะแค่ debuff อย่างเดียวก่อนนะมีวิ่งแปะ beam นะครับ ตามด้วยกูเชียนครับ อ่า แปะ physical ครับ แล้วก็ลูบิชตัวนี้แปะลด defense นะครับ แล้วก็ตีไปเลยครับ ก็สวดมนต์ด้วยนะนี่แปดเก้าแปดแปดห้าเก้าสองเก้าห้านะครับ สวดมนต์ไปด้วยนะครับ ตีไปเลยครับ อ่า โอ้โห แปะลด defense ไม่โดนนะครับ แปะลด defense ไม่โดนอีกแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรายังมีตัวนี้แปะลด defense ได้นะ อ่ะ จากนั้นเอา Knight ครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับตีไปที่อ่า Monster Black Dragon นะ สังเกตนะว่า Knight จะตายนะครับ แต่ว่า อ่ะ ตี อ่ะใช้ช่วยนะ อ่ะแปะลด defense นะ แต่ว่า เดี๋ยวแปะลด defense ไปแล้วเนี่ย Knight ก็จะไม่ตายเองนะ ใช้ช่วยให้หมดเลยละกันครับ ก็ตีไปเลยครับ หลังจากแปะลด เอ ที เค ไม่ใช่ defense ดิ Knight ก็จะไม่ตายนะครับ ให้แต่ Knight ตีโดนครับ อ่านี่เห็นไหมก็จะไม่ตายนะครับ ตามด้วยนี่บาบาทอสครับ เข้ามาตีเลยครับ อ่า แล้วก็ buff damage ครับ เอาให้สุดนะครับ อ่าใช้ช่วยได้ไหม ใช้ช่วยมา defense ครับ เก็บไว้ก่อนละกันครับ ก็ตีไปเลยครับ ให้มันตีสวนบาบาทอสมานะ จากนั้น Cast Vow ครับ ปิดงานครับ อ่า เรียบร้อยครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Eternal Road Expert เก้า Develop แล้วก็ไม่ตายนะครับ <coughs> โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <coughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรอีกบอกได้นะครับ ผมก็พยายามหาแนวทาง พยายามหาอะไรมาปรับปรับใช้ที่มันดูแล้วมัน work นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับผม